ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะเดินทางไกลไปดอยสันจุ๊กันอีกแล้วครับ
ไปอีกแล้ว
ไปหาเจ้าน้องลูกหมีนะครับ หรือว่าเจ้านกติ๊ด อะไรนะ นกติ๊ดหัวแดง <laughs> น้องลูกหมีเฮ้ยจำชื่อไม่ได้ เราทราบข่าวว่าเจ้าน้องลูกหมีเขากำลังสร้างรังเลี้ยงลูกนะครับ ทราบข่าวมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ แต่พวกเราเพิ่งมีเวลาเดินทางไปวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะไปทันก่อนที่น้องเขาจะออกจากรังนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะได้เจอน้องลูกหมีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมเจอกันครับ
เจอกันค่ะ
พวกเราเดินทางจากจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ พะเยา เชียงราย จากนั้นไปอำเภอฝางของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนใหญ่เวลาเราไปอำเภอฝาง เราจะใช้เส้นทางนี้เป็นประจำนะครับ แต่ครั้งนี้มีการทำทางนะครับ การเดินทางก็ค่อนข้างช้ากว่าปกติหน่อยครับ เราเดินทางมาถึงที่พักคืนนี้ของพวกเราแล้วนะครับ คือบ้านพักสีฟ้า เวลาเรามาอำเภอฝาง เราจะพักที่บ้านพักสีฟ้าเป็นประจำนะครับ ห้องพักที่นี่ใกล้ทางนะครับ เดินทางสะดวก ห้องพักสะอาด ราคาสบายกระเป๋า ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ ใครมาอำเภอฝาง พักที่นี่ได้เลยนะครับ เวลาดีตี 5ตรง พวกเราเดินทางขึ้นดอยสันจุ๊กันเลยนะครับ วันนี้หมอกค่อนข้างหนาเลยนะครับ การเดินทางก็ค่อนข้างลำบากนะครับ หมายแรกของเราก็จะไปติดตามไก่ฟ้าหางลายขวางนะครับ ใครมาที่นี่ก็ต้องตามติดชีวิตไก่ฟ้าหางลายขวางช่วงเช้ามืดนะครับ เรามาถึงกลางบางไพรเสร็จ พวกเขาก็วิ่งมาโชว์ตัว มาทำท่าเท่ๆแบบนี้นะครับ มาหาอาหารกิน เป็นภาพที่ฟินสุดๆกันเลยนะครับ การมาดอยสันจุได้เจอไก่ฟ้าหางลายขวาง ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะครับ เพราะเขาถือว่าเป็นพระเอกประจำดอยสันจุนะครับ ชมวิดีโอ ชมภาพถ่ายกันแบบเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบลกันไปเลยนะครับ ไก่ฟ้าหางลายขวาง นานๆทีที่เราจะได้เจอพวกเขานะครับ เพราะเราต้องเดินทางไกลมาหาพวกเขาครับ หลังจากที่เราได้ภาพถ่ายได้วิดีโอของเจ้าไก่ฟ้าหางลายขวางกันแบบเต็มอิ่มเต็มใจเต็มคาราเบลกันแล้ว พวกเราก็เดินทางต่อไปยังหมายต่อไปกันนะครับ ไปตามติดชีวิตน้องลูกหมีหรือเจ้านกติ๊ดหัวแดงกันครับ แต่วันนี้หมอกค่อนข้างหนานะครับ ถือว่าเป็นอุปสรรคกับการถ่ายภาพนกเป็นอย่างมากเลยครับ พวกเรามาถึงหมายนกติ๊ดหัวแดงหรือเจ้าน้องลูกหมี ก็เห็นภาพที่ประทับใจ พ่อแม่เจ้าน้องลูกหมี พากันป้อนอาหารให้กับลูกๆ มากันแบบไม่ขาดสาย มากันแบบไม่ยั้งเลยครับ เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆไปเลยครับ เพราะว่าพวกเราเพิ่งได้เจอเจ้านกติ๊ดหัวแดง หรือเจ้าน้องลูกหมีเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ได้เจอครั้งแรก แถมได้เจอเขามาป้อนอาหารให้กับลูกๆ เป็นภาพที่ประทับใจสุดๆกันเลยครับ เราเก็บวิดีโอ เก็บภาพถ่ายกันมาแบบเต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มคาราเบล เหมือนเช่นเคยเลยครับ ชมภาพถ่าย ชมวิดีโอกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ เราเก็บภาพถ่ายเก็บวิดีโอกันมาแบบสุดๆไปเลยครับ เจ้านกติ๊ดหัวแดงตัวน้อย ลูกน้อยของนกติ๊ดหัวแดงนะครับ เจ้าน้องลูกหมีนะครับ น่ารักมากเลยครับ เช้านี้เขาออกรังมาแล้วครับ ออกมาพร้อมสู่โลกกว้าง มาใช้ชีวิตของการเป็นนกติ๊ดหัวแดงกันแล้วครับ นกปากกบลายดำ นกใหม่ของพวกเราในทริปนี้อีกครับ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ ก็หาเขาไม่เจอแน่เลยครับ แต่เขาก็มีความน่ารัก มีความสวยงามในตัวของเขานะครับ ภายใต้หมอกหนาๆ แต่ว่าเราก็ยังได้นกใหม่ของพวกเรานะครับ เขาคือนกปากนกแก้วอกลาย เป็นนกใหม่ที่เราตามหามาอยู่นานสองนานเหมือนกันนะครับ ดีใจสุดๆไปเลยครับ ที่ได้เจอเขานะครับ นกปากนกแก้วอกลายครับ นกปรอดหงอนปากหนา ที่ใครๆมาดอยสันจุ๊ก็อยากเจอ เขาเป็นนกที่สวยงาม เป็นนกที่เราชอบอีกตัวหนึ่งเลยครับ นกระวังไพรปากเหลือง เจอได้หลายๆที่นะครับ แต่เจอกี่ทีเราก็ถ่ายนะครับ นกปากนกแก้วหัวเทาเราก็เจอนะครับ แต่ถ่ายภาพไม่ค่อยได้ครับ นกขมิ้นแดงครับ ครั้งนี้ได้เจอขมิ้นแดงตัวเมียนะครับ ตามด้วยนกเดินดงอกดำนะครับ เขาแวบมาให้เราถ่ายภาพได้หนึ่งรูปครับ นกกระทาป่าไผ่ที่ใครๆมาดอยสันจุ๊ก็จะเจอพวกเขานะครับ เขาออกหากินทั้งวันครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวดอยสันจุ๊ตามติดชีวิตน้องลูกหมี ตามติดชีวิตไก่ฟ้าหางลายขวางของพวกเรา ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากครับผม